มีทุกข์มีภัยนะครับเราก็ได้ไปเยี่ยมท่าน นะครับยามสงบเนี่ยท่านก็มาเยี่ยมเรา ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่วันนี้ ท่านได้เดินทางมาสิ่งที่ท่านได้เดินทางมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักของความศรัทธากันอย่างแท้จริงเป็นการแสดงออกทางหนึ่ง ครับแล้ววันนี้เนี่ยผมได้มี หัวหน้าสายตรวจตำบลบ้านคลองนะครับซึ่งเป็น
ได้86คะแนนก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> ก็สอบกันไปเรื่อยๆผมจบรัฐศาสตร์ แต่ว่า ก็พอใช้ได้ปวิอาญาผมได้30คะแนนแต่มาตกปอาญาไปนิดนึง แล้วก็มีข่าวว่า ผู้จบปริญญาเนี่ยจะเลื่อนเป็นนายตำรวจอายุราชการ25ปีก็รออยู่ ก็ไม่เป็นไรเขารับราชการอยู่ก็ทำกันต่อไปนะพี่นะผมทำงานกับพี่ธรรมสันตั้งแต่ปี 2542 ตอนนั้นเข้ามามีปัญหายาเสพติดมีปัญหา ลักเล็กขโมยน้อยทุกอย่างแล้วก็มาร่วมกับภาคประชาชนในการต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติด โดย3ยุทธศาสตร์หยุดยั้งผู้เสพผู้ค้าและผู้ติดเพิ่ม นะครับอย่างท่านได้อยู่ทาง PowerPoint อินเทอร์เน็ตของพี่ธรรมสันแล้วก็มาดูงานกันนะครับคือท่านมาดูงานที่นี่ท่านจะได้ดูหลายอย่างกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนหมู่บ้าน ยุติธรรมชุมชน แล้วก็กองทุน ล่าสุดนี้กองทุน ที่ให้พี่เป็นประธานนะ มีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านมีกองทุนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นที่ อบรมเยาวชน โครงการ To be Number One ของเราที่นี่นะครับ มีหลายอย่างนะครับแล้วก็มีเมื่อกี้พี่เข้ามาว่าเขามีงานอะไรไม่ได้มีงานอะไรก็ต้อนรับท่าน มีสินค้าที่เป็นโอท็อปของราชบุรีนะมี ตุ๊กตาหมอนแล้วก็กุนเชียง นะไม่ได้บังคับคือว่าท่านจะซื้อไป ฝากเพื่อนที่สระบุรีได้นะครับในส่วนของผมก็ความปลอดภัยของท่านเป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ข่าวว่ามีตำรวจชุมชนมีด้วยใช่ไหมครับ มีไหมครับมาด้วยใช่ไหม ไม่ได้มานะ โอเคครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มาวันนี้ อย่าให้เสียเวลาเปล่านะครับมีอะไรอยากสอบถาม อยากได้ความรู้ เชิญสอบถามเดินดูแล้วก็สอบถามตักตวงเอาความรู้ไป อยู่ดูแลถ้ามีอะไรก็สอบถามทำตัวตามสบายแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับสองด้านเลยถือว่าได้มาเที่ยวมารู้จักกันนะครับมีอะไรเราก็ จะได้รู้จักกันไว้เยอะๆดีครับขอบคุณนะครับ
พอเป็นหมู่บ้าน ICT เราไม่ใช่มีกล้องนี้กล้องเดียวนะครับเรายังมีกล้องที่เราซุ่มดูท่านอยู่แล้วก็ถ่ายทำท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาท่านเข้ามาปั๊บ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยกล้องมันจะซูมแล้วมันก็จะเข้าไปสู่คลิปแล้วคลิปเนี่ยมันจะขึ้นไปสู่อินเทอร์เน็ตคนก็จะเปิดเห็นท่านทั่วโลกนะครับพอเปิดเห็นไม่ใช่เห็นแต่เฉพาะภาพนิ่งอย่างเดียวที่นั่งอยู่อย่างนี้นะครับก็จะเห็นเรื่องของคลิปวิดีโอที่เป็นภาพยนตร์ซีรีส์สั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นว่า เริงราง35 ท่านเยี่ยมบ้านหลวงกรูดเนี่ยครับพอท่าน กดที่ www.makrood.com ท่านก็จะเห็นพวกเราเนี่ยครับและอีก10 ปี 20 ปี 30 ปี 100 ปี Google ก็จะจับข้อมูลท่านอย่างนี้ไม่มีการลบนะครับเพราะฉะนั้นใครที่น้ำลายยืดใครที่ เคี้ยววับปับปับปับแล้วก็เนี่ยครับก็จะเห็นด้วยแล้วก็จะเห็นหมดเลยแล้ววันนี้เด็กเนี่ยอายุสมมติอายุ8 ขวบอีก10 ขวบ15 ขวบก็จะเห็นว่าตัวท่านเนี่ยมาบ้านบ่อมะกรูดแล้วมาทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาพูดมาคุยอะไรบ้างครับ
ค่ะพอดี มาเห็นก็ตื้นตันมากๆเลยนะคะว่าคือไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการจากพี่นะคะก็ขอบคุณก่อนนะคะอันดับแรก คือที่เรามาวันนี้ก็กะว่าจะมาอย่าง ง่ายๆนะคะแต่มาแล้วคือพวกพี่ก็ทำให้พวกเราที่มาแล้วว่าเอ๊ะเราได้รับความอบอุ่นตรงนี้นะหลังจากที่มาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้วนะคะเรากลับไป ก็ภาวนาว่าอธิษฐานว่า ถ้ามีโอกาสก็คืออยากกลับมาอีกวันนี้เราก็มีโอกาสนั้นนะคะว่าเราได้กลับมาที่นี่อีกนะคะพูดแล้วก็เหมือนนั้นนะขนลุกนะคะว่าเรามีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกก็เลย ว่ามาเห็นอะไรเมื่อครั้งที่แล้วนะคะว่าเราได้อะไรดีๆจากตรงนี้ไป ก็เลยชักชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเริงรางนะคะว่ามีโอกาสแล้วเรามาร่วมกันตรงนี้ไหมไปดูหน่อย ว่าที่นี่เขาทำกันยังไงเขามีอะไรดีๆมั่งอยากให้มาเห็นสิ่งที่ดีๆตรงนี้ก็เลยทางโน้นยอมรับนะคะว่าคือมาก็ไม่ได้เตรียมการอะไรมาว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมีแต่หัวใจมาค่ะทุกๆคนก็มาเห็นการต้อนรับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะการต้อนรับอย่างอบอุ่นนี่ก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่า ถ้ามีโอกาสอย่างนี้อีก จะมาค่ะ นี่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่า ในเมื่อเราอธิษฐานยังไงเราก็แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเริงรางของเราด้วยนะคะว่า เรามาที่นี่เราเห็นอะไรดีๆนะคะกลับไปบอกต่อกันค่ะ บอกถ้าสงสัยหรืออะไรจากบางครั้งที่ดิฉันไปพูดไปคุยไม่เข้าใจวันนี้เรามาเจอตัวจริงแล้วนะคะสอบถามได้จากคุณพี่ธรรมสันค่ะเพราะว่าดูแล้วจากครั้งที่มาสัมผัสครั้งที่แล้วนะคะ ขอเรียกคุณพี่เลยนะคะอนุญาตแล้ว <laughs> ว่าเป็นคนง่ายๆค่ะไม่ถือตัวมีอะไร คงจะจำได้นะคะที่ไปวัดบัวงามนะคะใครที่ได้ข้ามไปมั้งคะ ที่เขามีทีมแม่ครัวไปทำกับข้าวให้เรากินตรงนั้นเอาของไปแจกเราตรงนั้นนี่แหละค่ะคือตัวจริงที่เรามาถึงที่เขานะคะถ้าใครมีอะไรก็สอบถามเขาโดยตรงได้นะคะในส่วนตัวดิฉันนะคะวันนี้อาจจะมาไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะคะ ก็ขอกล่าวอีกครั้งว่า อบอุ่นและก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การต้อนรับเรา คิดพูดง่ายๆว่าอย่างเป็นทางการที่สุดเลยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านที่ ผมนึกว่าเคยมากันหมดแล้ว ผมจะแจ้งให้ทราบว่าอย่างนี้นะครับ คือผมเนี่ยอยู่กรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยบ้านผมอยู่ที่นี่ผมมาเห็นเรื่องของยาเสพติดตั้งแต่ปี 2541-42 นะครับพอมาเห็นปั๊บเนี่ยเอ๊ะมันอาศัยแก้ได้นี่ในเมื่อเราเป็นวัฒนธรรมเดียวกันพื้นเพเดียวกันภาษาถิ่นเดียวกันคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องทำไมมันมีคนค้าคนเสพเยอะมากขนาดนี้มีเต็มหมู่บ้านเลยที่นี่ก็คือที่ หมู่บ้านนี้คือเป็นหมู่บ้านแหล่งที่เป็นซื้อขายของยาเสพติดนะครับเป็นพื้นที่สีแดงแดงแจ๋แจ๋เลยนะครับแดงไม่มีส้มเจอเพราะฉะนั้นพอแก้ไขเสร็จเนี่ยครับผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างพี่ขุมทรัพย์บุญมากับพี่ชัยกรจิตธรรมเนี่ยก็ดำเนินการร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ทำมาแล้วมันแก้ไขได้ไงครับในเมื่อแก้ไขได้เนี่ยเราก็เลยเอาองค์ความรู้เนี่ยคนก็แห่ หลั่งไหลมาดูงานพอมาดูงานปั๊บเนี่ยเราก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้เลยเอากลุ่มอสมนะกลุ่มอสมคุณไปทำเรื่อง การแก้ไขเรื่องสุขภาพนะแก้นักโรค เท้าเปื่อยนะโรคลูกน้ำยุงลายนะคุณไปดูแลด้านสุขภาพไป ส่วน อปพลคุณดูแลเรื่องป้องกันบรรเทาสาธารณภัยถึงเวลาเราก็ตั้งจุดบริการประชาชนดูแลเรื่องของ อุบัติภัยทางถนนเอาในส่วนของแม่บ้านนะแม่บ้านคุณดูแลเรื่องอาชีพนะทุกอาชีพเนี่ยที่แม่บ้านเราเนี่ยขอให้เอาตุ๊กตามาทำนะขอให้ได้เลี้ยงสัตว์นะขอให้ได้ทำอาหารปลอดสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำแล้วมันดีขึ้นมันฟูขึ้นมันฟื้นมันฟูเยียวยาจากเคยเป็นหมู่บ้าน ยาเสพติดมาก่อนจากตรงนั้นเองครับเมื่อมันขยับขยายขึ้นมาเราสามารถกู้ คำว่ากู้เลยกู้วัฒนธรรมของหมู่บ้านของเราจากการล่มสลายเมื่อแต่ก่อนเนี่ยยาเสพติดมันมากถึงขนาดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้เลยเพราะว่ามันแดงทั่วแผ่นดินไงครับแดงทั่วแผ่นดินก็คือยาเสพติดทั่วแผ่นดินไงมันที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้บ้านบ่อมะกรูดเลยรวมพลังกันแก้พอแก้ได้ก็เลยแก้กลับกลายเป็นองค์ความรู้พอแก้ได้เสร็จแล้วไอ้ตัวแกนนำอย่างพวกผมเนี่ยก็โดนถล่มกันไม่รู้กี่ครั้งไงพอโดนถล่มปั๊บเนี่ยเราก็รู้ได้ทันทีว่าเราหนีชาวบ้านไม่ได้แล้วถ้าหนีแล้วเขาจะอยู่ยังไงเราจะกลับกรุงเทพ ผมทำที่นี่นะร่วมกับตำรวจนะปลอดภายใน4 เดือนเองแต่มันปลอดไม่ยั่งยืน ปลอดไม่ยั่งยืนก็คือถ้าไม่มีผมอยู่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่มันก็แดงขึ้นมาอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าหนีไม่ได้แล้วถ้าหนีไม่ได้ต้องสร้างบ้านอยู่ที่นี่ก็เลยมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ครับที่นี่เป็นที่มรดกของคุณแม่ผม คุณแม่ให้มาเกือบ5 ไร่เราก็บอกว่าถ้างั้นคุณแม่เดี๋ยวผมสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วก็สร้างศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ทีนี้ศูนย์การเรียนรู้จะเอาตังค์จากไหนไม่มีตังค์ไง เราเก็บหอมรอมริบสร้างข้างหลังเนี่ยยังไม่เสร็จเลยสร้างมาล้านกว่าบาทก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าเราสร้างใหญ่มากเลยตอนแรกว่ากะว่าจะมาทำงานอยู่ที่เขตราชบุรีนี้ พอไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหน พอสร้างบ้านขึ้นมานะครับ ก็เกิดที่ท่าน ได้มาเห็นนะครับพ่อปู่ก็เลยมาอยู่กับเราพ่อปู่อยู่ขึ้นกลางบ้านเลย3 คนโอบพอขึ้นมา เสร็จแล้วข้างหน้านี้ยังไม่มีนะข้างหน้านี้ยังไม่มีพอพ่อปู่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยพ่อปู่ก็บอกว่าเอาละถึงเวลาแล้วก็คงจะต้องให้สร้างให้เสร็จ26 มีนาคม 26 กุมภาพันธ์ 2550 โครงการสายลักษณ์มาที่นี่ แต่ตั้งแต่ปี 48 แล้วกองทุนแม่ของแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาตั้งที่นี่เมื่อพระราชทานให้เราก็ใช้ที่นี่ครับเป็นที่ทำการกองทุนแม่แล้วเสร็จแล้วปี 50 นี่เหมือนกันนะครับโครงการสายลักษณ์มาวันที่ 26 เลือกภาคกลางทั้งหมดนะมาเลือกที่ราชบุรีราชบุรีเลือกบ้านนี้ครับเป็นบ้านโครงการสายลักษณ์มาวันที่ 26 วันที่ 1 ครับ เพราะว่า 26 27 28 3 คืนเท่านั้นเองฝันเห็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชกับพระองค์เจ้าศรีรัตน์แล้วก็พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทุกคืน เมื่อฝันเห็นปั๊บคืนวันที่ 1 มีนาคม 0พระปู่ขึ้นเต็มพอดีเลย เต็มยังไม่แห้งดีเลยครับคือไอ้ตรงที่พอท่านขึ้นพอแห้งปั๊บเนี่ยมันจะมีช่องใช่ไหมครับช่องแห้งเนี่ยขึ้นเต็มหมดเลยพอขึ้นเต็มหมดมีช้างเชือกหนึ่งขึ้นมาที่เนี่ย ช้างมาจากสุรินทร์ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กพอขึ้นมาก็มาผงกหัวให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้สวยอย่างนี้แต่ก่อนเป็นประลำธรรมดาเสร็จแล้ววันที่หนึ่ง แฟนก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง742 425เขาไม่ขายให้หรอกครับแต่แม่บ้านบอกว่าขอสักใบเลขอะไรก็ได้ขอให้ดึงมาใบนึง เขาก็บอกอ่ะถ้างั้นขัดไม่ได้ก็เลยให้มาใบผลสุดท้ายเลขท้ายที่ออก742 425ครับถูกวันที่หนึ่งเป็นลาวเวียงมาจากเวียงจันทร์200กว่าปีแล้วเมื่อ200กว่าปีเรากลับเข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านเราภาษาถิ่นใครต่อใครเนี่ยเราก็ต้องรักษาของเราไว้เพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็เลยซื้อที่ตรงนั้น1,60,000 บาทยกให้ชาวบ้านไป แล้วก็ตรงนี้1 ล้านกว่าบาทแล้วยังมีสร้างให้ ตกแต่งให้ถ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จมาบ้านเสร็จเสร็จเนี่ยครับก็ปู่ก็มาเข้าฝันคุณแม่อีกบอกว่าขอให้ศีรษะของท่านมาโผล่ที่หน้าบ้านได้ไหมเพราะจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาดูแล ผู้ที่จะเข้ามาเพราะว่าช่วงนั้นโดนถล่มยิงหลายรอบเป็น10 รอบนะครับผมครับทั้งระเบิดทั้ง ปืนอาวุธสงครามทุกขนาดนะครับใส่แล้วผมมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่คนมันไม่ถึงที่ตายไงครับพอไม่ถึงที่ตายก็เลยขยายข่ายเลยขยายเครือข่ายขยายไปทั้งประเทศเลยเมื่อไปได้ทั้งประเทศคนทั้งประเทศที่เป็นเครือข่ายต้านยาเสพติดเนี่ยก็ตอนนี้ก็ทำงานร่วมอยู่กับผมองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนก็อยู่กับผมผมเป็นประธานอปพรจังหวัดราชบุรีด้วยเรามีเกือบ2 ล้านคนทั้งประเทศผมกำลังเชื่อมร้อยกันอยู่เชื่อมร้อยเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็เรื่องของยาเสพติดเนี่ยครับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเราก็ทำอย่างต่อเนื่อง พอท่านไปเข้าฝันคุณแม่ผม ว่าขอให้ศีรษะมาอยู่ข้างนอกท่านเชื่อไหมครับผมก็คาดไม่ถึงพอขึ้นมาปั๊บนั้นสุชายว่าผมจะเลี้ยงข้าวเองตรงนั้นบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาไปทำพิธีเสร็จแล้วเขาจะก็คงอยากไปทานจริงๆเราทำแป๊บเดียวก็ได้นะเนี่ย แป๊บเดียวก็ได้ทานข้าวที่นี่ไหม ไม่เสียเวลามาก เอานะครับเอานะครับเราก็คงจะไป ไหว้ข้างในนะ ขับไหว้พระปู่ข้างในนะกลองยาวก็ข้างในเนาะ หรือจะรำข้างนอกนี่ ไปรำทั้งข้างนอกข้างในแล้วกันเพราะว่าลำตัวท่านอยู่โน่นนะครับเสียงท่านอยู่นี่ นะครับขอเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ พี่น้องเริงราง อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี จำนวน 50 ท่าน ได้ มาเยี่ยมบ้านบ่อมะกรูด เช่ารถน้องเบียร์ รถที่เป็นรถบัส2ชั้นนะครับ รถบัสคันนี้เป็นรถบัสประวัติศาสตร์ เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่ง วันนี้ได้กลับมาที่นี่อีกโดยนำพี่น้องเริงราง มา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี มาดูเรื่องของกลองยาวเยาวชน มาดูเรื่องงานของชุมชนได้ทำอะไรไปบ้าง อยากจะฟังจากแกนนำครับของพี่น้องเริงรางตัวแทนเชิญครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้อง คนไทยทั้งประเทศและก็ทั้งโลกครับเชิญครับ
ค่ะในนามของตัวแทนชาวเริงรางนะคะ จากสิ่งดีๆที่เราได้มาเห็นตรงนี้ขอฝากพี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ หรืออาจจะ นอกประเทศเราก็ได้นะคะว่าตรงนี้มีอะไรดีๆ เยอะที่เราจะต้องมาเรียนรู้ค่ะ ที่เราจะต้องมาเห็นในสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำก็ขอบอกเลยนะคะว่าขอเชิญชวนเลยว่า ขอเชิญมาศึกษาตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้เพราะมีสิ่งดีๆที่เรายังไม่รู้อีกเยอะค่ะขอฝากไว้ด้วย
ครับเราถ่ายทอดสดครับจากหมู่ที่ 7บ้านบ่อมะกรูดตำบลวัดค้ออำเภอโพธาราม ร่วมกับพี่น้องเริงราง ที่มาจากสระบุรี ถิ่นที่อยู่ของเราครับประเทศไทยครับ